สวัสดีค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำการสมัครแอปพลิเคชัน Droplist ตอนนี้หลายคนเลยที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในช่องครูเฟิร์นนะคะ ใน YouTube ก็ดีหรือว่าใน Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็บางท่านก็ยังไม่เคยสมัครเลยอะ่ะแล้วก็เริ่มสนใจแล้วว่าเฮ้ยแล้วเวลาเราจะสมัครเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ สมัครยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายการสมัครตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูเฟิร์นขอเช็คเสียงแป๊บเดียว Droplist ตอนนี้หลายคนเลยที่คะ โอเค เสียงมาแล้วนะคะ มาเลยค่ะที่รักทุกคนสำหรับตัว Droplist นะคะ เวลาที่เราจะสมัครเนี่ย คือคุณจะต้องมี การเข้าระบบด้วยรหัสคำเชิญหรือว่าลิงก์ซึ่งถ้าเกิดว่าแอปพลิเคชันมันเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะสามารถเข้าระบบด้วยรหัสเชิญ แต่ทีนี้นะคะ ตอนนี้ตัวแอปมันยังไม่ออกมา แต่ว่าเราจะเข้าระบบด้วยลิงก์นะคะ ลิงก์คืออะไร อันนี้อธิบายมือใหม่ก่อนเนาะ ลิงก์ก็คือเวลามันจะเป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาอังกฤษมา แล้วเวลาเราจิ้มปุ๊บเนี่ยปุ๊บมันก็จะเด้งไปที่ต่างๆอันนี้เราเรียกว่าลิงก์นะคะ ทีนี้เนี่ยนักธุรกิจ Droplist แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีลิงก์ของตัวเองนะคะ อย่างเช่นครูเฟิร์นก็เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งของ Droplist ครูเฟิร์นก็จะมีลิงก์ของเรานะคะ ตัวนี้แหละเราเรียกว่าเป็น Affiliate Program หรือว่านายหน้าโปรโมท ดังนั้นวันนี้ใครที่อยากจะมีรายได้เสริมนะคะ จาก Droplist เนี่ยคุณก็สมัครเป็นนักธุรกิจก่อนนะคะ วันนี้มีคนทักมาถามว่าไม่มีตังเลย บอกว่าในบัญชีไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวอะแต่อยากขายนะคะ ถ้าวันนี้นะเราอยู่ในจุดที่ไม่มีเงินในบัญชีเลยสักบาทเดียวเนี่ยคุณยังทำ Droplist ไม่ได้โอเคนะคะ แต่ว่าคุณสามารถมาเป็นตัวแทนน้ำหอมกับครูเฟิร์นได้ครูเฟิร์นจะมีน้ำหอมให้มีรูปให้มีคลิปวิดีโอให้มีแคปชั่นให้แล้วถ้าคุณอยากทำ Droplist เนี่ยก็ต้องไปหาทุนเนาะก็คือเราจะต้องมีเงินน่ะ ซื้อสินค้าแค่ครั้งแรกครั้งเดียว1ชิ้นนะคะเราจะลงทุนประมาณอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนะคะสำหรับ Droplist ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่มีเงินถ้าบอกว่าในบัญชีไม่มีสักบาทเดียวเนี่ย เราก็จ้องไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำ Droplist แต่ตอนนี้เราต้องไปหาทุนนะคะ ก็มาโพสต์ขายน้ำหอมกับครูเฟิร์นก่อนครูเฟิร์นจะมีรูปมีคลิปให้พวกนี้ค่ะถ้าเรามีคนซื้อสินค้าคุณก็ เก็บตังค์มาเลยแล้วก็โอนต้นทุนมาให้ครูเฟิร์นแล้วครูเฟิร์นก็จะส่งให้ไม่ต้องสต็อก โอเคไหมคะ ส่วนต่างขวดละ200 บาท วันนี้ตัวแบรนด์ของฟานิเซียเนี่ยที่ครูเฟิร์นทำขึ้นมาเนี่ยจะเอามา support สำหรับคนที่ไม่มีทุน แล้วก็อยากที่จะมีรายได้เสริมนะคะ แล้วก็ไม่มีตังค์เลยอะ <laughs> ไม่อยากสต็อก ไม่อยากสต็อกอย่างเงี้ยก็เอาน้ำหอมครูเฟิร์นไปโพสต์ขายก่อน โอเคไหมแล้วเดี๋ยวพอเราเก็บเงินได้1,000 กว่าบาท คุณก็มาสมัครกับ Droprich นะ จริงๆ การเป็นนักธุรกิจกับ Droprich เนี่ยมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นสินค้าเพื่ออัปเกรดเป็นนักธุรกิจ ก็จะมีช่วงโปรโมชั่น อย่างเช่นช่วงนี้มันจะยังมีโปรโมชั่นอยู่ คือคุณซื้อแค่ 1 ชิ้น ก็ได้สิทธิประโยชน์สูงสุด 50-70% เทียบเท่ากับเป็น dealer แล้วอะกำไรมันเยอะมากๆที่นี่ แล้วก็การทำ Droprich เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เราอะขายสินค้านะคะสำหรับใครที่ยังคิดว่าเราอะจะขายของอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขายได้แหละ แต่การที่เราแค่ขายของอะคือคุณจะได้แค่ครั้งแรกถูกไหม ถูกไหมแต่ Droprich เนี่ยมันมากกว่านั้นก็คือเราพอมีคนสมัครจากลิงก์ของเราอะครั้งต่อไปเขาซื้อเองแล้ว เพราะว่าเขาจะได้รับส่วนลด 50% เหมือนกัน ก็คือพูดง่ายๆ เขาจะซื้อถูกลง 50% อ่ะเขาก็มาสมัครเป็นสมาชิก และแต่ทุกครั้งที่เกิดการซื้อนะ ซื้อเองหรือว่ามีคนมาสมัครต่ออะไรเงี้ย ทุกยอดอ่ะ เอางี้ละกัน ทุกยอดตลอดชีพที่เกิดการซื้อขายอ่ะ บริษัทจะมีค่าสอนงานนะคะ เป็นค่าคอมมิชชั่นให้เรา ค่าคอมมิชชั่นของ Droprich จะมี 2 อย่าง คือคอมมิชชั่นแนะนำที่ได้แค่ครั้งแรกครั้งเดียว นะ แต่ได้เยอะ โอเคไหมได้เยอะ อย่างถ้าเกิดว่าสินค้า 1 ชิ้นนะคะ คอมมิชชั่นมันจะอยู่ที่ประมาณเกือบ 500 บาท ไปจนถึง 600 กว่าบาทเลยนะคะ ชิ้นเดียวเนี่ย นะคะ ตีแล้วแบบสูงถึงประมาณ 690 เลยอะแค่ชิ้นเดียวเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิด ลูกค้าซื้อ 2 ชิ้นใช่ไหมคะ ซื้อแพ็กเกจ2ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นหลักพันเลย ไปจนถึง 2,000 บาทเลย ต่อแค่ 1 คนเท่านั้น เห็นยัง ดังนั้นวันนี้ทำไมคนทำ Droprich มีรายได้เยอะ ก็ 1 คนเนี่ยมันก็เกือบพันแล้วอะ690 หรือพันหรือพันกว่า หรือ 2,000 แต่ที่ได้กันเป็น passive income อย่างครูเฟิร์นที่ได้เดือนละแสนเนี่ย เพราะว่า ทีมของเรานะ ทีมของเราเขาก็ทำธุรกิจกัน และทุกๆยอดเนี่ยลงลึกไป 5 ชั้นเราก็ได้ด้วย เห็นยังคะ ตัวนี้แหละที่มันเป็น passive income แล้วทำให้เราร่ำรวยทำให้เรามีเงินเยอะ มันไม่ได้อยู่ที่การขายสินค้าครั้งแรกครั้งเดียว แต่มันเป็นการขยายนะ เราเรียกมันว่าการขยาย user นะคะ user ก็คือคนที่เข้ามาใช้งานแอปพลิเคชันน่ะ และเดี๋ยวพอเขาเข้ามาแล้วเป็น member แล้วอะคือเขาจะซื้ออะไรก็ได้ใช่ป่ะ เรื่องของเขาสินค้ามันก็จะมีเยอะอะหมวดสุขภาพความงาม อย่างอันเนี้ยวันนี้ครูเฟิร์นก็ซื้อตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็นบำรุงสายตานะคะ พอดีไปเห็นว่ามีบางคนที่เขาเป็นต้อแล้วเขากินไอ้ตัวเนี้ย แล้วต้อมันหลุดออกมาเลย แต่ครูเฟิร์นไม่ได้เป็นต้อแต่คือเราอ่ะบำรุงต้องการบำรุงดวงตาเพราะว่าหนึ่งเป็นคนสายตาสั้น แล้วใส่คอนแทคเลนส์มาแบบโอ้โหเป็น10 ปีอ่ะคุณแล้วตามันแห้งใช่ป่ะมันเริ่มแห้งแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าถ้ามันดีขนาดต้อยังหายอ่ะมันต้องบำรุงตาได้ดีมากๆครูเฟิร์นก็เลยซื้อมาเห็นไหมคะแต่ตัวเนี้ยเรามาซื้อในตอนที่เราเป็นสมาชิกแล้วก็เลยซื้อได้ในราคาประหยัดมากๆเลยแค่ไม่กี่ร้อยอ่ะทุกคน ดังนั้นน่ะ ใครที่มาทำ Droprich นะคะข้อดีก็คือ1เราจะได้ซื้อสินค้าพรีเมียมที่เป็นตัวที่บำรุงสุขภาพของเราเพราะเราซื้ออยู่แล้วเรากินอยู่แล้วนึกออกไหมเราได้ซื้อในราคาพิเศษแล้วก็เพื่อนเราเวลาเราแนะนำเขาเนี่ยแทนที่เขาจะซื้อในราคาลูกค้าธรรมดามันก็สูงใช่ไหมเขาก็มาเป็นสมาชิกเลยก็แค่ให้เขากรอกลงทะเบียนสมาชิกเพราะเขาก็ซื้ออยู่แล้วอะใช่ปะ แล้วพอมันเกิดการซื้ออย่างเงี้ยคือทุกคนซื้อตามธรรมชาติไม่ได้มีการบังคับ ทำยอดหรือต้องสต็อกอะไรเงินมันก็มาเองอะเงินมันไหลมาจากระบบเข้าใจปะ คือเงินมันไหลมาจากระบบ อย่างเช่นวันนี้ที่ ครูเฟิร์นทำมาเนี่ยนะคะเดือนนี้26วันเนาะวันนี้วันที่26อ่ะ วันนี้วันที่26อ่ะครูเฟิร์นได้เงินจากระบบเนี่ยที่ Droprich เขาโอนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ได้เงินจากระบบที่มันไหลมาเนี่ยตอนนี้นะ26วันรับมาแล้วแสนกว่าบาทอ่ะทุกคน เห็นไหมคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเรานะเข้าใจเรื่องของการเป็นนายหน้าโปรโมทหรือว่าการตลาดแบบ social commerce เนี่ยนะการตลาดแบบนี้มันเป็นการตลาดรูปแบบใหม่นะคะเงินมันมาจากการที่เรามี community เยอะๆเราก็ไปบอกต่อบอกต่อสมมุติว่าเพื่อนกินอะไรอยู่แล้วเพื่อนกินคอลลาเจนอยู่แล้วเพื่อนใช้ยาสีฟันไหมคะ เพื่อนใช้ยาสีฟันเพื่อนต้องแปรงฟัน เราก็เอาตัว tester ไปให้เพื่อนลองเพื่อนติดใจอ่ะโอเคเพื่อนติดใจแปรงแล้วสะอาดใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวครูเฟิร์นก็จะสั่งแปรงแล้วสะอาดเพื่อนติดใจอ่ะเพื่อนก็มาเป็นสมาชิก แค่นี้ <laughs> อย่าไปคิดให้มันยากดิการทำ Droprich เนี่ยมันทำได้หลายวิธีนะคะทั้งออฟไลน์และออนไลน์อ่ะ มันอยู่ที่เราอ่ะเข้าใจหรือเปล่านะคะทีนี้ถ้าเกิดใครอยากจะมีรายได้แบบครูเฟิร์นเนี่ยเนาะมีรายได้เสริมสักเข้ามาสักเดือนละแสนแบบเนี้ย เราก็เข้ามาสมัคร Droprich ทีนี้การสมัครนะสมมุติว่าครูเฟิร์นอ่ะ ส่งลิงก์ให้เรา หรือเพื่อนเราอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะมีการส่งลิงก์นะจะมีการส่งลิงก์ให้เรานะคะเดี๋ยวขออนุญาตต่อหน้าจอขึ้นก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง จะได้เข้าใจนะคะวันนี้ก็ สอนตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าเริ่มมีคนสนใจนะคะ มีคนสนใจอยากจะมีรายได้เสริม นะ อยากจะมีรายได้เสริมกันก็อ้าวแล้วจะติดได้ไงเนี่ยสายไม่ได้เสียบ โอ้ยบริวาร บอสคะช่วยหาสิ่งที่เป็นบำรุงสมองเข้ามาในระบบด้วยนะคะ ตอนนี้วลีวันเริ่มต้องการบำรุงสมองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครบ้างคะ มีใครที่ดูอยู่เนี่ยแล้วไม่รู้จัก Droprich เลยมีไหมคะ ใครยังไม่รู้จักเลย Droprich เนี่ยอะไม่รู้จักยังไม่รู้จักเลย พิมพ์คำว่ายังไม่รู้จักมา ใครยังไม่รู้จักเลยพิมพ์คำว่ายังไม่รู้จักมาหน่อย แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาหน้าจอขึ้นให้นะ ใครยังไม่รู้จักเลยพิมพ์คำว่ายังไม่รู้จักมาหน่อยค่ะ ใครสมัครแล้วบ้าง ใครสมัครแล้วพิมพ์เลข8มาค่ะ ใครสมัครแล้วพิมพ์8มาให้หน่อยค่ะ ใจเย็นๆนะ วันนี้ทุกคนจะเข้าใจ เรื่องของ Droprich กัน เดี๋ยวจะพาสมัครนะ โอเค ปุ้งกุง เดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ซาอิโตโม สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> วันนี้มาแนะนำสมาชิกใหม่นะคะ ทีนี้นะที่รักเวลาที่เราสมมุติว่าเราเป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะ เราเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราจะมีลิงก์แบบนี้นะคะ นี่ คัดลอกลิงก์ ถ้า เราจะ สมัครใหม่สมมุตินะคะ เรายังไม่เคยสมัครเลย เราจะสมัครใหม่คุณต้องมีลิงก์ของใครสักคนหนึ่งในการเข้าระบบ เวลาที่เราเข้าจากลิงก์ใครแสดงว่าเราอยู่สายงานนะ มันจะเป็นสายงานกัน เข้าใจปะ ดังนั้นวันนี้คุณจะสมัครลิงก์ใครแสดงว่าคุณน่ะอยู่สายงานเดียวกันกับเขา เข้าใจใช่ไหมคะ ดังนั้นนะวันนี้ ถ้าเราสมัครกับใครก็ทักไปหาเขา บางคนน่ะไม่รู้ตัวเลยนะว่าสมัครแล้ว บางคนนะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสมัครแล้ว เสร็จแล้วพอมากดสมัคร อ้าว ทำไมสมัครไม่ได้ เบอร์โทรอีเมลนี้มันสมัครไม่ได้แล้วอะค่ะ แสดงว่าคุณน่ะเคยสมัครแล้วไม่รู้ตัว คุณน่ะ หรือเคยมีการใช้เบอร์โทรของคุณน่ะ ลงชื่อเข้าแอปนี้แล้วนะคะ แล้วมันสมัครซ้ำไม่ได้โอเคไหมคะคุณไม่สามารถจะใช้เบอร์โทรอีเมลเดิมสมัครซ้ำได้เด็ดขาดเลย ไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้สนใจธุรกิจ Droprich อยากจะได้เนี่ยอยากจะได้แบบครูเฟิร์นเนี่ยโอ้โหเนี่ยเดือนนี้นะคะ26วันรับมาแล้ว 110,000 กว่าบาทเนี่ย สร้างรายได้เสริมออนไลน์อ่ะมันเป็นอนาคต วันนี้ใครยังไม่เข้าใจออนไลน์คุณเสียโอกาสเลยแต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจออนไลน์เราจะเห็นเลยว่าโห ออนไลน์เนี่ยมันแหล่งเงินแหล่งทองเลยอะนะคะ Droprich เนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้เสริมอยากได้รายได้เสริมสักเดือนละแสนเนี่ยคุณก็มาทำ Droprich นะคะอ่ะทีนี้ค่ะสมมุติว่าโอเคสนใจแล้วนะคะคุณต้องมีลิงก์ของใครสักคนหนึ่งในการที่จะเข้ามาเป็นนักธุรกิจกับ Droprich สมมุติว่าครูเฟิร์นจะส่งลิงก์ให้นะคะครูเฟิร์นอยากสมัครมากเลยอ่ะครูเฟิร์นก็จะส่งลิงก์ให้ สมมุตินะเราก็จะส่งลิงก์ให้ทาง LINE ก็ได้หรือว่าส่งให้ทาง Messenger ก็ได้นะอ่ะสมมุติเดี๋ยวครูเฟิร์นจะส่งแบบนี้นะคะอ่ะสมมุติครูเฟิร์นส่งให้ทาง LINE นะคะสมมุตินะอ่ะส่งลิงก์ไปละตึ้งเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์แบบนี้อันนี้เราเรียกว่าลิงก์เห็นเปล่าเราเรียกว่าลิงก์คุณก็ต้องกดเข้าไป กดเข้าไปในลิงก์นะคะ ไม่ว่าจะส่งให้ทางไหนนะกดเข้าไปในลิงก์ แป๊บหนึ่งนะคะ พอเราเข้าลิงก์เสร็จแล้วนะคะเราเข้าลิงก์เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยคุณจะเจอกับหน้าตาแบบนี้ค่ะทีนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าเนี่ย register agent นะคะหมายถึงเราสมัครกับใครอ่ะ มันจะโชว์หน้าเลยว่าเราสมัครกับใครอย่างเช่นอันนี้ก็คือหน้าครูเฟิร์นใช่ไหมแสดงว่าเราอ่ะสมัครกับครูเฟิร์นอยู่สายงานครูเฟิร์นโอเคไหม เนี่ยทำยังไงเลื่อนลงมาค่ะวิธีการสมัครง่ายมากๆกดติ๊กถูกกดติ๊กในช่องตรงนี้ตึ๊ก แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปนะคะ กดติ๊กเสร็จกดขั้นตอนถัดไป จากนั้นนะคะเราก็แค่เลือกเช่นว่าเราเป็นคนไทยคุณก็เลือกธงชาติไทยถ้าเกิดเรานะคะอยู่ลาวคุณก็จิ้มเลือก ธงชาติลาวถ้าคุณอยู่กัมพูชาคุณก็เลือกธงชาติกัมพูชานะคะแล้วก็สมมุติเราเลือกธงชาติไทยเนี่ยคือคุณก็กรอกไปค่ะชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรจังหวัดอะไรก็เลือกอำเภอตำบลรหัสไปรษณีย์นะคะกรอกไปค่ะเพศชายเพศหญิง วันเดือนปีเกิดนะคะก็เลือกไปค่ะชื่อ Facebook ต้องใส่ด้วยนะชื่อ Facebook อะไรก็ใส่ไปนะแล้วก็ตั้งรหัสผ่านเข้าระบบเนี่ยที่เราจะเข้า Droprich เนี่ย6หลักก็ตั้งไปค่ะ6ตัวแล้วก็เบอร์โทรอะไรนะหลังจากนั้นพอเรากรอกเบอร์โทรเสร็จคุณจะต้องมากดตรงนี้กดคำว่ารับรหัส SMS นะคะ จากนั้นระบบจะทำการส่งรหัสไปที่ มือถือเรา ทาง SMS มันจะเป็นตัวเลข4ตัว ให้เราเอาตัวเลข4ตัวนั้นอะมากรอกในนี้ เห็นไหมมันจะมีคำว่ากรอกรหัส4ตัว โอเคไหมเอามาจาก SMS จากนั้นก็มากดขั้นตอนถัดไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จ อันเนี้ยแค่นี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว สมัครสมาชิกแค่นี้เสร็จแล้วนะคะ พอสมัครเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะอ่ะ มา สมัครเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ คุณจะเข้ามาหน้าตาแบบนี้หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นโชว์แบบนี้แหละ แล้วก็ ต่อไปเราจะทำยังไงนะคะ พอได้ขั้นตอนนี้แล้วนะคะอ่ะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายนะ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะที่รัก แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ มาค่ะ ทีนี้นะคะ เราเข้ามาในหน้านี้แล้วเนี่ย คุณจะเป็นนักธุรกิจก็คือเราต้องซื้อสินค้า1ชิ้น ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะยังไม่ซื้อสินค้าอัปเกรด เราจะยังไม่มีลิงก์ พอเราไม่มีลิงก์เราก็ทำธุรกิจไม่ได้ โอเคนะคะ ดังนั้นวันนี้คนที่ทักมาถามครูเฟิร์นบอกว่า ในบัญชีไม่มีตังค์สักบาทเดียวเลยอะแต่อยากขายอะ หนูยังเป็นนักธุรกิจ Droplist ไม่ได้ โอเคไหมคะ หนูต้องมีลิงก์ต้องซื้อสินค้าก่อนนะ ทีนี้เราเลื่อนลงมาค่ะ จะมีคำว่า purchase product เห็นไหมคะ purchase product หรือว่าสั่งซื้อสินค้าตอนนี้เนี่ย ปุ่มสีฟ้าเนี่ยนะคะ กดเข้าไป ปุ่มสีฟ้านะคะ เราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะ มันจะแบ่งให้เลยว่าสินค้าอัปเกรด BO เห็นไหม สินค้าอัปเกรด BO แล้วก็สั่งซื้อสินค้าอื่นๆ แบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเราอ่ะต้องการจะเป็นนักธุรกิจ
Product เห็นไหมคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
Purchase
ถ้าเราต้องการเป็นนักธุรกิจ คุณจะต้องมาจิ้มตรงนี้ สินค้าอัปเกรด สินค้าอัปเกรด BO มันก็จะโชว์เห็นไหมจะมีคำว่าเนี่ยอัปเกรด BO อัปเกรด BO เนี่ย ต้องซื้อพวกนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รหัสตัวเอง ต้องซื้อที่มีคำว่าอัปเกรด BO เท่านั้น เห็นยัง แต่ถ้าหมวดอื่นเนี่ย สั่งซื้อสินค้าอื่นๆ อันนี้จะไม่ใช่แล้วนะคะ คือถ้าซื้อไปเนี่ย ก็จะไม่ได้เป็นนักธุรกิจ โอเคนะ ครูเฟิร์นไม่อยากให้พลาด จะต้องมาจิ้มตรงสินค้าอัปเกรด BO อย่างเช่นมาดูราคาเห็นไหมคะ 1,284 บาทเนี่ย คุณลงทุนแค่1,000 กว่าบาท แต่สร้างรายได้แบบที่ครูเฟิร์นได้เนี่ย สร้างรายได้เนี่ยรายได้เสริมเนี่ยเดือนละแสนน่ะบางคนได้เดือนละล้านคนที่เขาทำนานๆน่ะครูเฟิร์นทำมา2เดือนนะคะ แต่คนที่ทำนานๆมันสะสมไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน1แตก5 1แตก5มันก็จะขยายขยายขยาย ดังนั้นวันนี้การมาทำ Droplist คือการสร้าง passive income นะการทำ Droplist เนี่ย มันคือการสร้างเงินไหล เงินไหลโดยที่เราไม่ต้องทำงาน หมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบทำงานตลอดเวลาเราใช้เวลาว่างวันละ3ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยแต่คุณทำอย่าหยุดเข้าใจปะ ทำอย่าหยุดเราก็สามารถที่จะสร้าง passive income กับ Droplist ได้เห็นไหม ลงทุนแค่1,000 กว่าบาทเนี่ยแล้วไม่ต้องรักษายอดไม่มีต่ออายุสมาชิกไม่ต้องสต็อกสินค้าเห็นเปล่าเนี่ยค่ะเราก็เนี่ยครูเฟิร์นก็ได้เห็นไหม เนี่ยจิ้มไปดูดิ เราจิ้มไปดูเนี่ยครูเฟิร์นจะให้ดูเนี่ยคำว่า cash เนี่ย เขาก็จะมีเนี่ยเห็นไหมคะ60 บาท20 บาท60 บาท20 บาทเนี่ยอันนี้คือเงินไหลนะคะเงินมาจากระบบนะ อันนี้มาจากไหนมาจากชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่5เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า มันเกิดการขยายตัวโดยธรรมชาติเนี่ยไหมชั้นที่4ชั้นที่4ชั้นที่5เนี่ย20 บาท80 บาท40 บาทแต่มันได้อย่างเงี้ยทุกคน แล้วคุณคิดดูว่าทำไม่หยุดเนี่ยจากเนี้ยครูเฟิร์นมีแค่หลักร้อยคนน่ะ มีทีมแค่หลักร้อยคนน่ะครูเฟิร์นยัง1เดือนเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยยังมีคอมมิชชั่นจากระบบแบบเป็นแสนเลยอ่ะ26 วันด้วยซ้ำเห็นไหมคะมันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะนี่แหละคืออาชีพที่ใฝ่ฝัน <laughs> นี่แหละคืออาชีพที่เราตามหาแล้วทุกๆคนควรจะมีนะ ทุกๆคนไม่ควรมีรายได้ทางเดียว คุณควรจะมีรายได้หลายๆกระเป๋าและที่สำคัญอ่ะหนึ่งในกระเป๋าอ่ะ กระเป๋าใบหนึ่งของเราอ่ะควรจะเป็น passive income passive income คือเงินที่มันไหลมาด้วยระบบ เนี่ยอันเนี้ยเงินไหลด้วยระบบคือไม่ได้จากการที่เราขายเองนะคะ แนะนำมากๆถ้าวันนี้คุณอยากที่จะมีเงินมากพอมีเงินมากพอนะคะเนี่ย อ่ะ โอเคครูเฟิร์น จะซื้อของละ <laughs> จะซื้อของละอยากจะมาสะสมคอมแบบครูเฟิร์นเนี่ยรายได้เสริมเดือนละแสนเนี่ยอ่ะคุณก็เข้ามาไอ้หน้าเมื่อกี้ใช่ปะหลังจากสมัครแล้วเนี่ย แล้วก็เราก็มาตรงนี้นะคะเนี่ย 1,284 บาทใช่ไหมแล้วดูด้วยนะถ้ามันเขียนว่าเหลือ 13,000 ชิ้นอันเนี้ยคือสั่งได้คุณจะสามารถติ๊กถูกได้นะเราจะซื้ออันไหนให้เราติ๊กถูกข้างหน้ารูปภาพเห็นไหมแต่ถ้าอันไหนที่มันเขียนว่าหมดสต็อกเนี่ยเราจะติ๊กไม่ได้เนี่ยเห็นไหมบางคนบอกว่า ติ๊กไม่ได้เลยค่ะทำไมถึงสั่งไม่ได้ นี่ไงมันหมดสต็อก ถ้ามันขึ้นว่าหมดสต็อกอ่ะสั่งไม่ได้มันจะติ๊กถูกแบบติ๊กไม่ได้เห็นปะเนี่ยแล้วก็ไอเวต้าดีเนี่ยขายดีมากเลยนะเนี่ยหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยหมดสต็อก เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวครูเฟิร์นจะกินบำรุงสายตาแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันดีไหมนะ เนี่ยอันนี้ก็หมดสต็อกเห็นไหมคะเซรั่มเกาหลีคุณก็มาหาที่เนี่ยไออย่างยาสีฟันอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยเหลือ184ชิ้นเนี่ยแสดงว่าติ๊กถูกได้เห็นเปล่าอ่ะคุณก็ไปเลือกค่ะ ไปเลือกนี่อ่ะไฟเบอร์เนี่ยใครที่ผู้หญิงอ่ะ พุงป่องไม่ค่อยขับถ่ายไม่เป็นประจำ เอาไฟเบอร์ไปกิน นี่ค่ะเอาไฟเบอร์ไปกิน เหลือตั้ง 30,000 ชิ้นอันนี้คุณติ๊กถูกติ๊กถูกเสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนมาล่างสุดเลย เลื่อนมาล่างสุดมันจะมีคำว่าตรงนี้ขั้นตอนถัดไปเห็นไหมคะ มีคำว่าขั้นตอนถัดไปเราก็กดขั้นตอนถัดไปนะคะกดขั้นตอนถัดไปเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะมีให้เราเนี่ยกรอกชื่อที่อยู่นะคะเราจะจัดส่งไปที่ไหนทุกคนเห็นไหม เราจะจัดส่งไปที่ไหนมันจะมีธงชาติเห็นไหมคะส่งไปไทยส่งไปลาวหรือว่าจะส่งไปที่กัมพูชา เห็นไหมคะกรณีถ้าเป็นลาวกับกัมพูชาเนี่ยบริษัทเขาจะขึ้น ฮับที่อยู่ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ววันนี้ใครทำธุรกิจกับ Droprich เนี่ย1 ID ของคุณสามารถ ส่งไปสินค้าไปลาวส่งสินค้าไปกัมพูชาคุณสามารถขยายตลาดต่างประเทศได้นะคะ เห็นยัง ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้ว ตลาดโตมากๆทุกคนแล้วตอนนี้ที่ลาวเนี่ยนะคะกำลังเริ่มบูมเลยมีบางคนทำเนี่ยไม่กี่วันน่ะขึ้นมาได้เดือนละเป็นแสนเท่าครูเฟิร์นแล้วอะเพราะว่ามันแบบกำลังบูมอะมันเพิ่งเข้าไปกัมพูชาก็เหมือนกันดังนั้นวันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะธุรกิจ Droprich เนี่ย แนะนำจริงๆนะคะก็ ลองเข้ามาศึกษาทีนี้หลังจากที่เรากดกรอกที่อยู่เขาก็จะให้เราอะชำระนะคะคุณก็เลือกชำระด้วย QR code จากนั้นเนี่ยเราก็ เปิดแอปธนาคารแล้วก็หาสัญลักษณ์ที่มันเป็น QR code นะคะใครทำไม่เป็นติดก็ไปดูในช่อง YouTube ครูเฟิร์นได้เลย นะคะจะมีวิธีการกดชำระด้วย QR code ไว้ให้ดูด้วยโอเคไหมนะ วันนี้ก็ คิดว่านะคะทุกคนน่าจะพอเข้าใจแล้วว่า Droprich เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ ลงทุนน้อยมาก นะ Droprich เป็นธุรกิจที่ลงทุนแค่หลักพันเท่านั้นนะคะแต่สามารถ สร้างรายได้ให้เราได้เยอะมากนะคะขณะนี้เลยทุกคนนะก็ใครที่สนใจเนี่ยนะก็เข้ามาสมัคร สินค้าทดลองนะคะ ใครที่เข้ามาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณยังไม่ชัวร์คุณอยากลองสินค้าก่อนน่ะจริงๆมันจะมีสินค้าทดลองให้กดด้วยนะ ในหน้าเมื่อกี้อะค่ะที่เป็นในหมวดสินค้าอื่นๆนะทุกคน นะอ่ะหน้าเนี้ย เดี๋ยวจะย้อนให้ดูนะเผื่อบางคนอยากได้สินค้าทดลองนะคะ มันจะมีคำว่าสั่งซื้อสินค้าอื่นๆนะกดเข้าไปค่ะ จากนั้นปุ๊บเนี่ยให้เราดูนะมันจะมีสินค้าราคา0 บาท สินค้าราคา0 บาทนะคะแป๊บหนึ่ง หาก่อน หมดยังวะ หมดยังอ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะคะมันหมดยังเนี่ย หมดยังหมดยังสินค้า0 บาทหมดยัง แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ หรือว่าบัญชีนี้เรากดไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะที่รักแป๊บ สินค้ามันเยอะ เอ๊ะ มันอาจจะหมดหรือว่าครูเฟิร์นอาจจะกดไปแล้วคือถ้าเกิดว่ามันมีสินค้า0 บาทมันจะเขียนเลยตรงราคามันจะเขียนว่า0 บาทเลยค่ะที่รักแล้วคุณก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะกดใช้สิทธิ์ไปแล้วหรือเปล่านะ นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะมีมาเรื่อยๆสินค้า0 บาทคุณก็กดแล้วก็จ่ายแค่ค่าส่งเท่านั้นเองนะคะก็สามารถได้สินค้าไปทดลองกันแล้วนะคะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ไม่แน่ใจครูเฟิร์นอาจจะกดไปแล้วหรือเปล่านะ โอเคเนาะ ใครมีคำถามค่ะ มีคำถามไหมคะอันนี้สำหรับสมาชิกใหม่เนาะสำหรับสมาชิกใหม่ใครที่มีคำถามแล้วก็สามารถพิมพ์ถามไว้ข้างใต้นี้ได้เลยนะคะแล้วก็อยากให้ครูเฟิร์นมาสอนเรื่องอะไรอยากให้มาแบ่งปันเรื่องอะไรก็พิมพ์ไว้นะคะ พิมพ์ไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกสำหรับมือใหม่นะวันนี้ก็มาสื่อสารเท่านี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครค่ะก็ เข้ามาศึกษาดูนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ